วันนี้เราก็ได้ภารกิจจากพี่ๆ Mango โดยการทำ One Day with me
วันนี้เราจะไปซื้ออาหารกันนะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำร้านอาหารแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งต่างๆ ให้ดูนะครับวันนี้
สวัสดี เราชื่อแคมป์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศอังกฤษเมือง manchester เรามาเรียนภาษาได้ สอง เดือนแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้ภารกิจจากพี่ๆ Mango โดยการทำ One Day with me แต่ระหว่างที่เราเดินนะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องการไปเที่ยว แล้วก็การไปสนามบอล หรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็การเรียน ตอนนี้เรามาเรียนคอร์ส Intensive นะครับ โดยเราจะเรียนประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับต่อวัน สาม ชั่วโมงเป็นคาบเช้านะครับ แล้วก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเป็นตอนบ่ายเนาะ แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง ขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับ เจอกันข้างล่าง
ตอนนี้เราก็ออกมานอกแล้วนะครับ วันนี้อากาศดีมาก อันนี้เป็นโซนหลังตึกนะครับของ accommodation นะครับ วันนี้เราจะไปซื้ออาหารกันนะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำร้านอาหารแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งต่างๆ ให้ดูนะครับ วันนี้ก็มีฝนปรอยๆนะครับ เป็นธรรมดาของประเทศอังกฤษนะครับ ที่จะมีลมมีฝนก็พยายามพกร่มกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่เมือง manchester ได้ สอง เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าการใช้ชีวิตที่นี่ก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็เรื่องอากาศก็ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าอากาศดีมากครับ แต่ว่าก็จะมีฝนตกบ่อยเป็นบางครั้ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงฤดู autumn นะครับ ก็จะมีใบไม้ร่วง แล้วเดี๋ยวก็เตรียมเข้าฤดูหนาวนะฝั่งซ้ายนี้นะครับก็จะสามารถไป University นะครับ of Manchester ได้ ตรงทางตรงไปตรงนี้นะครับก็จะเข้า City Center นะครับ ฝั่งขวานี่จะเป็น station นะครับ แล้วก็สามารถต่อไปยังเมืองอื่นได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็รอข้ามถนนกันนะครับ ตอนนี้ฝนตกรินๆจริงๆก็ควรจะพกร่มมาครับ อันนี้ต้องรอไฟให้มันเขียวก่อนครับค่อยสามารถข้ามได้ โอเคครับ ตอนนี้ลมแรงมากเลยแล้วก็ฝนตกก็ยังมีคนวิ่งออกกำลังกายนะครับ แล้วตอนนี้เราจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเราชี้ ncg ของ manchester ให้ดูทีนะครับ ที่พักนะครับห่างจาก ncg ประมาณประมาณ สี่ร้อย เมตรได้นะครับ ncg นะครับแทบจะอยู่ตรง center ของเมืองเลยนะครับ ตึกหน้านี้เราก็ใกล้จะถึงนะครับ จะอยู่อยู่อยู่ตรง corner นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการเดินไปเรียนในแต่ละวันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบรรยายคอร์สนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่เรียนให้ฟังนะครับ ก็คือตัวคอร์สที่ผมลงนะครับจะเป็นคอร์ส Intensive นะครับ ซึ่งจะเรียนทั้งตอนเช้านะครับ แล้วก็ตอนบ่าย โดยตอนเช้านะครับเราจะเรียน ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ โดยเริ่มเริ่มแปดโมงสี่สิบห้านะครับ แล้วก็จบอีกทีที่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าเนาะ ตอนบ่ายก็จะเริ่มเที่ยง สิบห้า แล้วก็จบบ่ายหนึ่ง สิบห้า ในหนึ่งอาทิตย์นะครับเราจะเรียนแบบนี้ สี่ วันนะ วันศุกร์นะครับเราจะเรียนตอนบ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จะเริ่มเที่ยงครึ่งนะครับถึงบ่ายสองครึ่งเนาะ จะเป็น skill class อะไรเงี้ยครับเนื้อหาที่เรียนนะครับก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับ ฟังพูดอ่านเขียนแล้วก็จะเน้น grammar อะไรเงี้ย หรือว่าใครที่อยากเรียนคอร์ส ไอ เอล เสริมอย่างเงี้ยก็สามารถคุยกับพี่พี่ Mango ได้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะ การเรียนในห้องเรียนนะครับค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าเพื่อนๆ friendly มากนะครับ แล้วก็อาจารย์ friendly มาก คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ อย่างผมเนี่ยตอนผมมาก็แทบจะฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆฟังไปก็ค่อยๆซึมซับไปนะครับ ไม่ต้องกลัวคนสามารถฟังได้นะครับ แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ ซึ่งผมมาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็เริ่มคุยกับเพื่อนรู้เรื่องแล้วนะครับ ตอนแรกต้องบอกเลยว่าฟังเพื่อนไม่ออกเลยครับว่าหูเรายังไม่ชินกับการ pronunciation ของคนอื่นนะนี่ก็ถึงแล้วนะครับเป็น ncg จะอยู่ตรง corner นะครับตรงนี้เลย จะเป็นกลางเมือง ข้างหน้าก็จะเป็น bus station แล้วก็ tram station เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูว่าวันนี้เราจะไปซื้อของที่ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านของฝากต่างๆนะครับถัดไปจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านเวลาเลิกเรียนเงี้ยเราก็จะมาซื้อขนมกินมีนมมีของต่างๆมากมายนะครับ อันนี้จะเป็นร้านพิซซ่านะครับก็มีโซพลาซ่าตรงนี้นี่คืออาหารที่สำคัญของชาวนักศึกษานะก็คือมาม่านั่นเองนะร้านกาแฟนะครับ แล้วก็พวกขนมอาหารเช้า breakfast อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะกินตอนกลางวันก็ได้นะครับอันนี้เป็นเครื่องดื่มต่างๆนะครับก็ snack แล้วก็จะมี Tesco Express นะครับ สามารถซื้อของกินได้เนาะตอนพักเบรกหรือว่าตอนพักครึ่งคาบเรียนตอนเช้าอะไรเงี้ยครับ ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีประมาณนี้ครับ เพื่อให้เด็กนักเรียนได้กินข้าว อันนี้ก็สามารถเข้าไปซื้อของได้ แต่ว่านี่ครับที่ผมแนะนำก็คือ จะเป็น Lidl นั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับเนี่ยครับจำป้ายนี้ไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปข้างใน ก็อันนี้จะเป็นโซนตระกูลเบอร์รี่นะครับ ซึ่งเบอร์รี่ที่นี่ถูกมากนะครับบลูเบอร์รี่ที่นี่ก็หนึ่งพาวนะครับหนึ่งพาวก็หนึ่งพาวกว่าๆอันนี้จะตกประมาณหกสิบ หกสิบกว่าบาทนะ แล้วก็จะมีราสเบอร์รี่นะครับสตรอเบอรี่นะครับที่เป็นหนึ่งพาวเหมือนกันประมาณหกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบบาทประมาณนี้ครับแนะนำให้ซื้อกินนะครับ ก็จะเป็นมีพวก grape อะไรต่างๆ แต่วันนี้ผมจะมาซื้อ ผักนะครับ เอาไว้ทำอาหารกินแต่ละมื้อนะครับ ถ้าไม่อยากออกไปกินข้างนอกเนาะเผื่อใครอยากประหยัดเงินนะครับตรงนี้ก็จะเป็น mushroom นะครับก็ตก สี่สิบ กว่าบาทนะครับ สี่สิบ บาท สามสิบ กว่าบาท ห้าสิบ กว่าบาท แค่นี้ครับ แล้วก็ก็จะมีผลไม้ต่างๆนะครับ ที่สามารถเลือกได้ที่เป็นผลไม้สดเนาะจากนั้นเราก็จะมาในโซนชีสนะครับใครอยากซื้อชีส แล้วก็มีอาหารสำเร็จรูปนะที่เป็นพาสต้าโยเกิร์ตต่างๆนะครับ สามารถมาซื้อกินได้ มีนมนะครับค่อนข้างถูกเลยครับ นมเนี่ยถ้าคิดเป็นแกลลอนก็ตกแกลลอนละสี่สิบห้าสิบบาทประมาณนี้ครับอาจจะมีหกสิบเจ็ดสิบ วาง บัตเก็ตตรงนี้นะครับ เราก็จะคิดเงิน ในการที่เราคิดเงินเองนะครับ จะชำระเงินโดยการแตะบัตรนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ receipt นะฮะแล้วก็เก็บของเข้าเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ต่อไปนะครับ ที่เป็นของสดกันนะครับ ก็จะมีพวกเนื้อปลา ตอนนี้ก็ได้เต็มกระเป๋าเลยครับ ตอนนี้ผมใช้กระเป๋าของไทยมานะครับ ในการซื้อ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินสำรวจห้างกันนะครับ ก็เนี่ยครับร้าน Blue Wow นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตก็ร้านนี้ค่อนข้างดีครับ จะมีของสดครบชนิดเลยนะครับ มีเครื่องดื่มแล้วก็ผักแล้วก็ซอสต่างๆนะครับ สามารถเอาไปประกอบอาหารได้ และที่สำคัญนะครับก็มีพวกซีฟู้ดด้วยนะครับใครต้องการกินซีฟู้ดนะครับอันนี้เลยมีเนื้อนะครับ มีกุ้งมีปลา มีปลาหมึกนะครับครบทุกอย่างสำหรับใครที่ชอบการทำอาหารกินเองนะครับ ก็แนะนำร้านนี้เลยเนาะก็มีพวกนะครับซอสเครื่องปรุงครับเดี๋ยวยังไงขอตัวไป ซื้อของก่อนครับแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม มาจากร้านนี้มานะครับ ก็มี American candy นะครับที่จะเป็นของฝากต่างๆครับจาก manchester นะก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ก็ตึกข้างหน้านะครับ จะเป็นตึกที่เรียนเราแล้วนะครับ แล้วก็เดินวนมาเนาะก็ระหว่างเดินนะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องการไปเที่ยวที่ต่างๆให้ฟังนะครับ ก็การไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับ เราสามารถไปโดยผ่าน ncg ได้นะครับ หรือว่าสามารถไปเองได้นะ โดยผ่าน tram หรือว่าผ่านบัสอะไรต่างๆเนาะก็จะมีทั้งไป museum นะครับของ manchester นะครับที่ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวมากมายนะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์นะครับ หรือว่าของเก่าของโบราณต่างๆเนาะก็สามารถไปดูได้อยู่ใน Isle of Man นะครับ เราสามารถนั่งรถบัสไปได้นะ จากตรงนี้เลยนะ Station Bus แล้วก็เมือง manchester นะครับก็จะมีสนามบอลอยู่สองสนามนะครับที่เป็นสนามใหญ่ก็คือ Manchester City นะครับ แล้วก็ Manchester United เราสามารถให้ทางโรงเรียนนะครับ จองตั๋วให้เราได้นะครับ ในการไปชมแมตช์ต่างๆเนาะหรือว่าเราสามารถจองเองได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์โดยตรงเลยของของ Official Team นะครับ ก็สามารถจองได้เองเลยเนาะจากนั้นนะครับโรงเรียนนะครับก็มีโปรแกรมนะครับในการไปเที่ยวต่างๆ โดยจะแสดงให้เราเห็นนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันของโรงเรียนเนาะแล้วก็จะมีป้ายประกาศนะครับ ตามตามโต๊ะที่นั่งของนักเรียนเลยนะว่า อาทิตย์นี้มีกิจกรรมอะไรบ้างก็คือทางโรงเรียนนะครับจะมีกิจกรรมทุกอย่างนะครับเตะบอลเล่นวอลเลย์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมฝึกภาษาการเขียนการพูด conversation อะไรต่างๆ ก็มีครับ ส่วนวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ของทุกอาทิตย์นะครับ จะมีการไปเที่ยวต่างเมืองเนาะก็สามารถ booking กับทางโรงเรียนได้เลยนะครับ ที่ผมไปก็จะมีตัว Ebble Falls นะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับ ที่เป็นน้ำตกแล้วก็ไปเมืองยอร์กนะครับ เมืองที่โด่งดังเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ จะพูดถึง Ebble Falls นะครับจะเป็นการไปกับไกด์นะครับ แล้วก็ให้เราไปเดินตามธรรมชาติ อารมณ์เหมือนเดินขึ้นเขาเลยนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนไปถึงน้ำตกนะครับ ก็ได้สัมผัสธรรมชาติกัน แล้วก็จะมีเพื่อนๆนะครับที่ book ไปกับเรานะ จะมีทั้งต่างโรงเรียนนะครับ หรือว่า ncg เดียวกันก็ไปด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะช่วยในด้านการฝึกภาษาต่างๆนะครับ เราสามารถพูดคุยหรือว่าสามารถเจรจากับเพื่อนๆได้นะครับ เป็นการฝึกภาษาไปในตัวเนาะแล้วก็ส่วนเมืองยอร์กนะครับค่อนข้างหนาวแล้วก็สวยมากครับ ต้องบอกว่าช็อกโกแลตอร่อยเลยทีเดียว ก่อนพูดถึงเมืองยอร์กนะครับดูนะครับแดดออกอีกแล้วนะครับฝนตกประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ จากนั้นก็แดดออกแล้วก็ฝนตกใหม่อีกรอบแล้วก็หนาวอะไรเงี้ยสลับกันไปเรื่อย แต่ว่าอากาศที่เราหายใจครับค่อนข้างสดชื่น ผมมองว่าที่ manchester นะครับมลพิษค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยสัญจรมาก ถ้าเทียบกับเมืองไทยนะครับ ก็จะอากาศโล่งกว่า แล้วก็ในส่วนของเมืองยอร์กนะครับ ก็เป็นเมืองที่ค่อนข้าง ไม่สงบเท่าลิเวอร์พูลนะครับ จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างมีคนไปเที่ยวเยอะนะครับ เพราะว่ามีประวัติศาสตร์แล้วก็มีตึกที่เก่าแก่นะครับ มีเรื่องราวนะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งนะครับบ้าง แล้วก็ช็อกโกแลตอร่อยมากครับ ก็แนะนำให้ถ้าสมมุติว่ามาเรียนนะครับ ก็อยากให้ลอง book ไปสักหนึ่งกิจกรรมนะครับ วันเสาร์นะครับ ก็จะเป็นทางโรงเรียนพาไปนะครับ มีไกด์แบบไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วงหลงทางนะครับ แล้วก็ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ อันนี้ผมไปกับเพื่อนนะ อันนี้ไปกันเองนะครับจองตั๋วรถไฟผ่านแอปพลิเคชันครับ จะมีทั้งจองผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็จองผ่านเคาน์เตอร์นะครับ ก็คือ walk in เลย แต่ว่าก็แนะนำให้จองผ่านแอปพลิเคชันก็จะสะดวกสุดนะครับ ไม่ต้องกลัวตั๋วหายเนาะ เป็นตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ ไปลิเวอร์พูลก็ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงครับลิเวอร์พูลกับ manchester ค่อนข้างอยู่ใกล้กันนะครับ ผมก็ได้ไปทัวร์สนามลิเวอร์เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ไปทัวร์สนามลิเวอร์พูลผมไปเยี่ยมชมแค่shop store นะครับ แล้วก็ไปรอบๆสนามนะครับ เพราะตอนนั้นสนามน่าจะปรับปรุงอะไรสักอย่างเลยไม่ได้เข้าไปทัวร์นะครับ แล้วก็ผมเป็นแฟน manchester นะครับ ไม่มีทางไปทัวร์สนามลิเวอร์พูลแน่นอน แต่ก็ได้มีสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เป็นเมืองที่ค่อนข้างเงียบ ค่อนข้างเงียบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าร้างเป็นป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังพอมีคนเดิน แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่า manchester ยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างใช้คำว่าสงบแล้วกันนะครับ ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรมากมาย จริง ๆ ถ้าชอบความสงบชอบลิเวอร์พูลอันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับสำหรับการไปเรียนที่เมืองลิเวอร์พูลเนาะแต่สำหรับใครที่ชอบผู้คนนะครับ ชอบเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาที่ manchester ได้นะครับ ข้างหน้าก็เนี่ยครับเป็น train station ก็ถ้าใครตัวร้านของ Lidl ไกลไปก็สามารถเข้าไปที่ train station ได้นะครับ จะมีร้านสะดวกซื้อที่เป็น Sainsbury's อยู่นะครับ ที่มีอาหารให้ซื้อมากมาย แต่ว่าสำหรับผม Lidl ก็มีเยอะกว่าครับ แล้วก็บางของบางชิ้นบางอย่างก็จะถูกกว่า Sainsbury's นะครับ ก็ใครที่อยากชอบเลือกวัตถุดิบนะครับ ก็สามารถไปที่ Lidl ได้ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกเดินไกลก็เนี่ยครับ Sainsbury's ก็ตอบโจทย์ไม่แพงกว่ากันมากครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าซอยไปยังที่พักครับ นี่ครับ ถ้าสมมติว่าอยากมาฟิตเนสนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ตึกนี้ได้นะครับ ไอ คิว เป็นเครือเดียวกันนะครับ ก็สามารถเล่นฟิตเนสฟรีได้เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันข้างบน
วันนี้เรามาฟิตเนสกันนะครับ หลังจากเรียนเสร็จก็เป็นฟิตเนสฟรีนะครับของ ไอ คิว เรามีทั้ง ลู่วิ่งนะครับ เครื่อง cardio แล้วก็น่าจะเป็นเอ่อเหมือนปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
จะมี machine นะครับเอาไว้เล่นส่วนต่างๆเนาะแล้วก็มีดัมเบลนะครับเยอะมากนี่ครับ
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ และอยากมาเรียนที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็สามารถติดต่อที่ MangoLearningExpress ได้เลยนะครับ ตอนที่ผมติดต่อไปผมได้คุยกับพี่อลิสนะครับ แกก็จัดการให้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวีซ่านะครับ แล้วก็เรื่องของอพาร์ตเมนต์เรื่องของที่เรียนนะครับ แถมยังมีนะครับลดเปอร์เซ็นต์ให้กับนักเรียนนะครับที่มาเรียนที่ ncg ด้วย ซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆนะครับ แล้วก็ติดปัญหาอะไรสามารถแจ้งพี่พี่ๆ Mango ได้เลยนะครับ พี่เขาตอบเร็วมากนะครับ แล้วก็ตอนนั้นผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหอพักนะครับ ซึ่งได้จองจอง flight บินนะครับ มาถึงก่อนวันมาถึงก่อนกำหนดนะครับ แกก็จัดการให้ทุกอย่างเลยดีมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อ MangoLearningExpress ครับ